หรือนี่จะเป็นกลียุค พุทธทำนายกับ สิบหก ความฝัน และเหตุการณ์ที่เป็นจริง รวบรวมคำทำนายพระสุบิน ความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลจำนวน สิบหก ข้อ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าเหตุการณ์เหล่านั้นจะเกิดขึ้นในยุคสมัยที่ศาสนาได้เสื่อมลง ซึ่งหลายอย่างได้เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน เนื้อความดังกล่าวปรากฏในอรรถกถาพระไตรปิฎก มหาสุบินชาดก เอกนิบาตชาดก ขุททกนิกาย พระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายพระสุบินของพระเจ้าปเสนทิโกศล ผู้ทรงครองกรุงสาวัตถีไว้ว่า เหตุร้ายนั้นจะมีแน่นอน เพียงแต่มิใช่เกิดแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล หรือแว่นแคว้นของพระองค์ แต่จะเกิดแก่สัตว์โลกทั่วๆไป และแก่พระศาสนาของพระพุทธองค์ในภายภาคหน้า เมื่อล่วงเลยพุทธกาลไปแล้ว สองพันห้าร้อย ปี เมื่อศาสนาในพระโคตมะพุทธเจ้า หรือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเสื่อมลง เชื่อกันว่าอายุพระพุทธศาสนาของพระสมณโคดมยืนยาวเพียง ห้าพัน ปี ยุคต่อมาคือ ยุคของพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเสด็จมาโปรดสัตว์ หมายเหตุ พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของศาสนาพุทธองค์ปัจจุบันคือ พระโคตมะพุทธเจ้า มีพระนามเดิมในภาษาบาลีว่า สิทธัตถโคตมะ คัมภีร์ที่รวบรวมคำอธิบายความในพระไตรปิฎก อธิบายว่า พระพุทธเจ้าได้ประทานคำทำนายพระสุบิน สิบหก เรื่อง แต่ละเรื่องพระองค์ได้ประทานคำทำนายถึงยุคเสื่อม ซึ่งจะเกิดในอนาคตเอาไว้ดังนี้ หนึ่ง โคผู้สีดอกอัญชันสี่ตัววิ่งมาจากทางทิศทั้งสี่ ทำทีเหมือนจะชนกัน แต่สุดท้ายไม่ชน กลับถอยห่างกันไป ทำนายว่าภายหน้าจะเกิดทุพภิกขภัยหรือสภาวะของการขาดแคลนอาหาร ผู้คนขาดโภชนาการ อดอยาก และรวมไปถึงโรคระบาดจะตามมา ถึงแม้ฝนจะตั้งเค้า เมฆครึ้มก็กลับหาย เหมือนโคที่ตั้งท่าแล้วกลับไม่ชนกัน สอง ต้นกล้าหรือต้นไผ่โตเพียงคืบก็ออกดอกผล ทำนายว่า มนุษย์ในภายหน้าแม้จะอายุน้อยก็จะมีราคะคิดสมสู่แต่เด็ก เด็กหญิงจะมีฤดูตั้งแต่ยังเยาว์ ตั้งครรภ์เร็วเหมือนต้นกล้าที่ยังไม่ทันโตก็ออกดอกออกผลเสียแล้ว สาม แม่โคดื่มนมลูกโคแรกเกิด ทำนายว่า เมื่อถึงยุคเสื่อม ภายหน้าเด็กจะไม่เคารพเลี้ยงดูผู้ใหญ่ คนชราหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้ จึงต้องอ้อนวอนขอให้ลูกหลานเลี้ยงดู เหมือนแม่โคที่ดื่มนมจากลูกโคนั่นเอง สี่ คนไม่เอาโคใหญ่เทียมแอก ไปเทียมแอกกับโครุ่น โครุ่นสะบัดแอกออกเสีย ทำให้เกวียนไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าทรงทำนายว่า ภายหน้าผู้มีอำนาจไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม ตั้งยศตำแหน่งแก่คนหนุ่มเยาว์ที่ไม่มีประสบการณ์ แทนที่จะมอบหน้าที่ความรับผิดชอบให้ผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ เมื่อคนขาดประสบการณ์จึงไม่สามารถทำกิจต่างๆให้สำเร็จได้ ห้า ม้ามีสองปาก ผู้คนเอาหญ้าให้กินทั้งสองปากนั้น ทำนายว่า ภายหน้าผู้มีอำนาจจะโง่เขลา แต่งตั้งคนโลเลไม่มีศีลธรรมเป็นผู้พิพากษา คนพวกนี้จะรับสินบนทั้งสองฝ่าย และตัดสินความตามใจชอบ เหมือนม้าสองหัวที่กินหญ้าทั้งสองปาก หก ผู้คนนำถาดทองคำไปให้หมาจิ้งจอกปัสสาวะรด ทำนายว่าผู้คนชั้นสูงที่มีชาติตระกูล นามสกุลใหญ่โตจะสิ้นวาสนา หมดอำนาจ ผู้มีอำนาจกลับตั้งยศตำแหน่งแก่คนสกุลต่ำ บรรดาคนมีชาติตระกูลจึงต้องยกบุตรสาวให้แต่งงานคนไม่มีสกุลเพื่อรักษาผลประโยชน์ เหมือนถาดทองที่ยกให้สุนัข เจ็ด ชายคนหนึ่งฟั่นเชือกอยู่ แล้วหย่อนปลายเชือกไว้ใต้เตียง โดยไม่รู้ว่าสุนัขตัวหนึ่งแอบกินปลายเชือกนั้น ทำนายว่า ในอนาคตเมื่อถึงยุคเสื่อม ภรรยาจะขี้เมา มักแต่งตัวออกเที่ยวเตร่ ผลาญทรัพย์สมบัติที่สามีหามาได้ไปกับชายชู้ แปด ผู้คนพากันเทน้ำใส่ตุ่มที่เต็มแล้ว จนน้ำไหลนองออกก็ยังเทน้ำใส่อีก แต่ไม่มีใครเทใส่ตุ่มเปล่าที่ตั้งอยู่รอบๆ ทำนายว่า ภายหน้าเมื่อศาสนาเสื่อม พระราชาทั้งหลายจะตกยาก จึงเกณฑ์ประชาชนให้ปลูกพืช ส่งเป็นส่วยเข้าพระคลัง หรือผู้มีอำนาจต่างเบียดเบียนขูดรีดภาษีประชาชนก็ก้มหน้าก้มตาหารายได้ นำไปจ่ายให้กับผู้มีอำนาจให้รวยยิ่งขึ้นไป เก้า สระน้ำแห่งหนึ่งมีฝูงสัตว์ลงไปดื่มกิน น้ำกลางสระขุ่นมัว แต่ขอบสระน้ำที่สัตว์ดื่มกินกลับไม่ขุ่น ทำนายว่า ในอนาคตผู้มีอำนาจไร้เมตตาขาดศีลธรรม จ้องเบียดเบียนประชาชนให้เดือดร้อน ทำให้ประชาชนต่างย้ายไปอยู่ชนบทชายแดนเหมือนดังขอบสระบัวที่น้ำใส เมืองหลวงว่างเปล่า เหมือนกลางสระที่ขุ่นมัว สิบ หุงข้าวหม้อหนึ่งแต่ข้าวสุกไม่ทั่ว มีทั้งข้าวสุก ข้าวแฉะ ข้าวดิบ ทำนายว่า เมื่ออนาคตผู้คนไม่อยู่ในศีลธรรม ภายหน้าฝนจะไม่ตกต้องตามฤดูกาล ตกไม่ทั่วถึง เพาะปลูกพืชไร่ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างตามแต่พื้นที่ สิบเอ็ด คนเอาแก่นจันทน์ราคาแพงไปแลกกับเปรียงเน่า เถาวัลย์เน่า พระพุทธเจ้าทรงทำนายว่า ภายหน้าอลัชชีหรือนักบวชที่ไม่มีความละอายจะมีมาก ไม่เพียรสอนตรงตามพระธรรมของพระพุทธเจ้า เพราะเห็นแก่ลาภสักการะ ประชาชนก็ไม่ใส่ใจพระธรรมแท้ หลงชื่นชมวาทศิลป์และมอบสักการะต่างๆให้พวกอลัชชี สิบสอง น้ำเต้าแห้งจมน้ำ ทรงทำนายว่า ภายหน้าถ้อยคำของคนไม่มีสกุลและพระทุศีล จะเป็นที่เชื่อถือยอมรับในสังคม เหมือนกับน้ำเต้าที่ปกติมีน้ำหนักเบา ผู้คนให้ความสำคัญกับน้ำมีน้ำหนักจนจมน้ำ สิบสาม แก่งศิลาใหญ่ลอยน้ำได้ดุจเรือ พระพุทธเจ้าทรงทำนายว่า ภายหน้าถ้อยคำของปัญญาชนและพระมีศีลที่ควรได้รับความเชื่อถือ กลับไม่เป็นที่ยอมรับในสังคม เหมือนดังหินศิลาที่หนักและหนาแต่ลอยอยู่ในน้ำ ดูเบาคล้ายเรือ สิบสี่ เขียดตัวเล็กๆไล่กัดกินงูเห่าตัวใหญ่ ทำนายว่า ภายภาคหน้าภรรยาเด็กๆ จะครอบครองทรัพย์สินทั้งหมดของสามี สามีถูกดุด่าราวกับคนรับใช้ เหมือนเขียดตัวเล็กที่กลับกินงูเห่าได้ สิบห้า หงส์ทองกลายเป็นบริวารแวดล้อมกา ทำนายว่า ภายหน้าผู้มีอำนาจจะไม่เฉลียวฉลาด คอยอุปถัมภ์คนไม่มีสกุล ผู้มีสกุลหรือชนชั้นสูงต่างพากันไปรับใช้คนไม่มีสกุลเหล่านั้น เพื่อให้อยู่รอด สิบหก ฝูงแกะไล่กัดกินเสือ พวกเสือกลัวแกะต่างพากันหนีเข้าไปซ่อนตัวในพุ่มไม้ ทำนายว่าในยุคที่ศาสนาเสื่อมลง คนไม่มีสกุลและพระทุศีลขึ้นมามีอำนาจ คอยกดขี่ขูดรีดเอาทรัพย์สินจากคนมีสกุลและพระมีศีล เหมือนกับเสือที่ต้องซ่อนตัวจากพวกแกะ ทั้งนี้เมื่อมองไปยังเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมา ก็เคยมีเหตุการณ์ที่กล่าวได้ว่าเป็นกลียุคอยู่หลายครั้งด้วยกัน โดยตามสถิติแล้ว โลกเราจะพบการแพร่ระบาดของไวรัสประมาณ ห้า ครั้งในรอบ หนึ่งร้อย ปี และมี หนึ่ง ครั้งในรอบร้อยปี ที่เป็นเหตุการณ์ระบาดใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ เช่นในปี พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นั้น มีคนทั่วโลกประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ล้านคนที่ต้องเสียชีวิตด้วยไข้หวัดสเปน หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ซึ่งเกิดช่วงสั้นๆ กินระยะเวลาประมาณ สาม เดือน เชื่อหรือไม่ มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเหตุการณ์โรคระบาดล้างโลกอันน่าพิศวงนั่นคือ เมื่อใดก็ตามที่คริสตศักราชลงท้ายด้วยเลข ยี่สิบ หรือพุทธศักราชลงท้ายด้วยเลข หกสาม มักเกิดโรคระบาดใหญ่หนึ่งครั้ง พศสองพัน สองร้อยหกสิบสาม หรือ คศหนึ่งเจ็ดสองศูนย์ เกิดโรคกาฬโรค ฆ่าชีวิตคนทั่วโลก ฝรั่งเศสหนักสุด โดนหนักเสียชีวิตเป็นแสน พศสองพันสามร้อยหกสิบสาม หรือ คศหนึ่งแปดสองศูนย์ อหิวาระบาด หรือโรคห่าในไทยที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากจนเผาศพไม่ทัน ต้นกำเนิดของคำว่าแรงวัดสะเกด ปี พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม หรือ คศหนึ่งเก้าสองศูนย์ ไข้หวัดสเปนระบาดทั่วโลก โรคระบาดที่ฆ่าชีวิตคนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ยอดผู้เสียชีวิตสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านคน หรือคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ คศสองพันยี่สิบ ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด วิกฤตครั้งใหม่ของโลกที่ยังไม่มีแนวโน้มยุติ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กินอยู่เป็น ดอท ซีโอ ขอบคุณค่ะ